มินิคูเปอร์ผ่อน 6,300 นะครับ ไม่ใช่นะ คันนี้มาเป็น Suzuki Swift นะครับ 1.2 GL นะครับ ได้รถปี 22 เลขไมล์ 70,000 โล กับราคาค่าตัว 300,000 กว่าบาทนะฮะ ปีใหม่ไมล์น้อยรูปทรงสวย น่าใช้เอาใจวัยรุ่นนะครับ เอาใจเด็กๆ หรือว่ารถคันแรก ใครอยากได้รถที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ น่าใช้นะครับ chic chic cool cool ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเพียงแค่ 6,300 ลองมาดูคันนี้ก่อนผมว่าถูกใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Yaris นะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้ผมมี Swift เข้ามา 1 คัน เรียกได้ว่าไม่ได้เข้ามาบ่อยนะครับ แต่วันนี้มีเข้ามาแล้ว 1 คันถ้วนเลย ใครหาอยู่มาดูคันนี้ก่อน สวยน่าใช้มากนะครับ คันนี้มาเป็น Suzuki Swift 1.2 รุ่น GL นะครับ รถปี 2022 เลขไมล์ 70,000 โลนะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงอีกแล้วนะครับ 379,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 รายได้ 13,000 ฟรีดาวน์ได้คนเดียวจบโอเคไหมฮะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ ดูข้างๆเนี่ยผมนึกว่ามินิคูเปอร์นะ ต้องบอกว่าทรงของ Swift เนี่ย น่ารัก น่าใช้มากๆนะครับ เชื่อว่าถูกใจคุณแม่บ้านนะครับ หรือว่าน้องๆ หนูๆ แน่นอน ใครหารถไว้ให้ลูกใช้นะครับ หรือว่าไว้ใช้เอง เป็นรถคันแรกอยากได้ที่แบบว่าเล็กๆ กระทัดรัด ขับขี่ง่ายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับ Suzuki Swift ดีไซน์รูปทรงสวยน่าใช้นะครับ ตรงนี้ยอมรับเลย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ย เดี๋ยวรอติดเครื่องเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ รอบคันก่อน เมื่อกี้ผมเปิดประตูไว้นะฮะปิดประตูสักนิดหนึ่ง เลขไมล์ 70,000 กิโลนะครับ คันนี้รถปี 2022 บอดี้สีบรอนซ์เงินสวยเดิมนะครับพาดูรอบคันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาดู detail ด้วยว่าคันนี้มีออปชันอะไรมาให้ใช้งานบ้างนะครับ กลับมาที่ด้านหน้านะครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัว Mini Cooper นะครับ น่าจะได้inspiration มาจาก Mini พอสมควรเลยนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ไฟหน้ามาเป็นแบบ Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light คู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีเส้นโครเมียมคาดที่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับด้านหน้าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ซุ้มล้อต่างๆ ก็จะมาเป็นแถบสีดำที่เป็นดำด้านนะครับแบบนี้ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ทรงแบบมินิคูเปอร์เลยนะฮะสำหรับตัวรุ่น GL เนี่ย ตัวล้อเขาจะมาเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้นะครับแม็กขอบ 15 คันนี้รัดยางมาเป็น Bridgestone นะครับ พร้อมใช้เลยนี่สวยๆนะครับ ตัวฝาครอบหรือว่าล้อแม็กเนี่ยไม่ได้มีรอยเบียดรอยขูดนะครับ ยางได้ปี 2022 นะฮะแล้วก็ช่วงล่างผมให้ดูนิดนึงนะ เห็นเตี้ยๆแบบนี้ช่วงล่างเดิมนะครับ ใหม่มากคันนี้เลขไมล์แค่ 70,000 โลนะครับกับรถปี 2022 ซุ้มล้อสวยเดิมนะครับ ตรงนี้กิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีแตกหักนะครับ เรื่องของโครงสร้างก็รับประกันให้อยู่แล้วแจ้งให้ทราบทุกคลิปนะครับว่าของเราเนี่ยไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะครับใหม่อยู่แล้วเลขไมล์แค่ 70,000 โลมาทดลองขับได้นะครับ แล้วก็นอกจากที่มีระบุหน้าสัญญาชัดเจนแล้วเนี่ยผมยังมีการตรวจรถให้ด้วยนะครับจากบริษัทชิคเชอร์นะครับเป็นบริษัทชั้นนำจากเยอรมันตรงนี้ก็เขาเชี่ยวชาญทางด้านของการตรวจรถอยู่แล้ว ตรวจให้ 174 รายการ หลังจากตรวจเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่งใบตรวจสภาพหรือว่าใบ certificate นี่แหละให้กับลูกค้าดูเพื่อเพิ่มความมั่นใจได้นะครับ เรื่องของโครงสร้างเราเน้นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ใครที่มาซื้อกับเพชรยนต์ก็น่าจะรู้ดีนะครับ คันนี้มาพร้อมกับกันศาสตร์ 4 ชิ้นรอบคันนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูจะมาเป็นแบบมีปุ่ม Smart Entry มาให้นะครับกุญแจ Smart Keyless เรียบร้อยนี่มีปุ่มมาให้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวแผงประตูสวยเดิม นะคุมโทนมาเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะตัดด้วยสีขาวที่มือเปิดตรงนี้นะครับตรงนี้บุผ้ามานะครับ2ชิ้นที่เหลือจะเป็นวัสดุแบบ hard แบบนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งเสา A นะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ แล้วก็scuff plate ด้านล่างสภาพสมบูรณ์มากนะครับ แผ่นเพจนะฮะตรงนี้ เพจแท้เพจเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าแปะใหม่นะครับ หัวน็อตประตูด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ตรงนี้กลอนประตูเดิมนะฮะพวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ผมรับประกันเรื่องของโครงสร้างให้อยู่แล้ว ไม่มีเรื่องของการชนหนักแน่นอนนี่ แง้มให้ดูแบบนี้นะครับ ใครที่อยู่ไม่ไกลมากนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวจริง หรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ รถจอดอยู่ที่ สุวินทวงศ์นะครับ ซอย 46 มีนบุรีนั่นเองนะครับ ใครอยู่รามคำแหงหนองจอกนะฮะหรือว่ารามอินทราลาดพร้าวเข้ามาได้เลยนะฮะไม่ไกลมากนะครับ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็ไม่เป็นไรนะ ผมมีบริการให้หากดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาหาผมเบอร์ด้านล่างแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหากรณีจัดไฟแนนซ์หรือว่าถ้าเป็นกรณีซื้อสดเนี่ยก็ส่งมอบด้วยรถสไลด์ได้เช่นกันนะ อย่างพรุ่งนี้เนี่ยผมก็มี9โมงเช้าเลยมีส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่อยู่ พัทลุง1คันนะก็ส่งให้ลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถเองเลย ผมก็ถ่ายคลิปแบบนี้แหละ ส่งให้กับลูกค้าดูลูกค้าก็มั่นใจนะฮะมีตรวจรถมีอะไรให้ออกใบ cer ให้ทุกอย่างปกตินะครับ โครงสร้างมาต่อกันสักนิดหนึ่งบันไดทางขึ้นลงสวยเดิม กลอนประตูด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็ภายในมาเป็นเบาะผ้าเนาะสวยเดิมนะครับ ล้อหลังประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างก่อนนะครับโช้คอัพ ด้านหลังแห้งๆนะครับ ไม่มีร่องรอยรั่วซึมนะครับรับประกันให้อ่ะ มาดูด้านท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ ไฟท้ายเนี่ยได้มาเป็นแบบ LED Light Guide นะฮะจะเป็นเส้นแบบตัว C แบบนี้สองข้างซ้ายขวา ต้องบอกว่าด้านท้ายเนี่ยสวยมากนะครับ ด้านท้ายสวยมาก เปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงว่ามีช่องเก็บสัมภาระใหญ่ประมาณไหนนี่ พื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าเขาก็ชดเชยมาด้วยการที่ เป็นหลุมลงไปค่อนข้างลึกนี่ครึ่งแขนผมเลยนะฮะตรงนี้เป็นหลุมค่อนข้างลึกนะฮะก็พื้นที่ไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าเป็นหลุมลึกก็สามารถใส่ของ turn ขึ้นมา ทดแทนด้วยความสูงประมาณนี้นะครับ เบาะหลังสามารถปรับพับได้นะครับ ก็จะเป็นการพับแบบ 60 แล้วก็ 40 นะครับ พับได้ 2 ตัว มาดูโครงสร้างด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ หัวน็อตต่างๆนี่ นะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันไขเลย ฟันไม่มีล้มนะครับ แล้วก็รอยสปอตอยู่ครบชัดเจน นอกจากตัวหัวน็อตแล้วเนี่ยอย่าลืมดูตัวรางน้ำด้านข้างด้วยนะฮะตรงนี้สำคัญมากนะครับ ไล่มาเลยนี่นะฮะบางท่านนะดูด้านท้ายนะครับ ดูตรงรางน้ำดูไม่ออกดูยังไงนะฮะด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะครับ นี่แบ่งเป็นอัตราส่วนแบบนี้เลยรถแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราดูด้านขวาแล้วผมพาดูก่อนตรงนี้นะฮะนี่รอยสปอตแบบนี้ มาดูด้านซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่มันจะต้องเหมือนกันแบบนี้นะฮะสันนิษฐานง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มาดูแล้วดูไม่เป็นนะครับ ก็ด้านซ้ายด้านขวาต้องเหมือนกัน นะฮะแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมแน่นอนแล้วก็นอกจากโครงสร้างด้านหลังแล้วไฟท้ายตรงนี้ก็ยังได้ part เดิมด้วยจากโรงงานไทยโคอิโตะนะครับนี่ด้านซ้ายด้านขวา ไฟท้าย part เดิมนะครับ ไฟท้าย part เดิมจากโรงงานบ่งบอกอะไรนะฮะก็บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนไฟมานะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ อาจจะไปถอยแปะ โดนหินดีดไฟท้ายแตกอะไรต่างๆนะครับ ก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าคันนี้ไม่เคยนะฮะได้ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ ภายในมาเป็นเบาะผ้าสวยเดิม แล้วผมบอกเลยว่าตัว Suzuki Swift เนี่ยเป็นรถ Eco Car ที่เบาะผ้านั่งนุ่มแล้วก็นั่งสบายที่สุดตั้งแต่ผมเคยนั่งมานะครับ ตรงนี้ส่วนตัวผมนะ เท่าที่เคยลองนั่งมาเกือบจะทุกรุ่นแล้วสำหรับ Eco Car ผมมีความรู้สึกว่าเบาะผ้าของ Swift เนี่ยนั่งสบายมากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมตัวเล็กด้วยหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะฮะก็อยากให้พี่ๆที่อยู่ไม่ไกลมากเนี่ยมาทดลองนั่งดูก่อนนะเป็นเบาะผ้าที่ผมรู้สึกว่านั่งสบายจริงๆนะสำหรับ Suzuki Swift นะครับนั่งแล้วแบบนุ่มมากนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวแล้วนะที่ผมชอบเบาะผ้าของเขานะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวพาดูแผงประตูฝั่งคนขับสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวกระจกเนี่ยเราจะได้มาเป็นไฟฟ้า 4 บานนะครับ ได้ออโต้เฉพาะคนขับ แล้วก็พับกระจกมองข้ามเป็นไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า ระบบ central lock ต่างๆ มีมาให้หมดแล้วนะครับ กุญแจมาเป็นระบบ Smart Keyless มีปุ่ม Start มาให้นะครับ มาพร้อมกับตัว Traction Control ระบบการลื่นการถลายนะครับ แล้วก็ A off ให้มาด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ พวงมาลัยมาเป็นแบบ Multi Function ดีไซน์ 3 ก้านท้ายตัดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์กันดีกว่าด้านในว่าสวยขนาดไหนนะครับ ขึ้นมาบนตัวรถแล้วนะฮะ สตาร์ทเลย ปึ๊บนี่ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ ค่อนข้างทรงสปอร์ตนะ ผมบอกเลยว่า Swift เนี่ยเป็นรถเล็กที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะเอาใจวัยรุ่นนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าดีไซน์เนี่ย น่าจะถูกใจวัยรุ่นหลาย ๆ คนแน่นอนนะ ผมให้ดูก่อน นะฮะประมาณนี้ น่าใช้มากนะครับ จะมีตัวหน้าจอ TFT มาให้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาตัวม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยจะมาเป็นสีแดง สวยมากแบบนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 71,000 โลนะพี่นะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ 6,300 นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย ระบบแอร์ได้เป็นออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ LCD สวยๆนะครับ วิทยุอะไรต่างๆมีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบสาย AUX 3.5 ช่องเสียบ USB Type A นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตากุญแจนิดนึง นี่ หน้าตากุญแจก็อันเล็กๆ กระปุกกระปิกกระทัดรัดเหมือนกับตัวรถเลยนะฮะ ตัวเกียร์เนี่ยได้มาเป็นเกียร์ CVT นะครับ ได้เป็นเกียร์ CVT เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เบรกมือแบบก้านยกประมาณนี้ คอนโซลด้านหน้าภาพรวมทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็สวยน่าใช้แล้วก็เพดานสะอาด เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ หน้าตาเครื่องยนต์ที่เป็นDual Jet นะฮะ เป็นยังไงบ้าง ประหยัดน้ำมันนะ คันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ 20 กิโลลิตรสบายๆนะครับ มาดูด้านหน้าสักนิดหนึ่งผมให้ดูไฟ daylight ก่อน นี่มีไฟ daylight มาให้นะครับ ก็วัยรุ่นใช้ไม่มีเขินแน่นอนนะฮะ ให้มาครบแล้วอะไรที่ควรจะมี เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึงดีกว่า จะได้ดูไฟท้ายด้วยเพราะว่าจุดเด่นของ Swift เนี่ย ก็หนีไม่พ้นด้านท้ายอยู่ดีนะฮะ ส่วนตัวผมชอบมากไฟท้ายสวย นี่นะครับ ไฟท้ายแบบ LED Light Guide แบบนี้นะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจนะครับ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 รายได้ 13,000 ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับอ่ะหน้าตาเครื่องยนต์ Dual Jet 1,200 ซีซี เล็กๆ น่ารักกระปุกกระปิกนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ แล้วก็รูปทรงสวย เบ้าโช้คต่างๆ นี่ซีลต่างๆ เดิมๆนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ชนเบาก็ไม่มีนะ หัวน็อตด้านหน้ายังไม่เคยแกะเลยหม้อน้ำไม่เคย service เลยคันนี้นะครับ ไมล์แค่ 70,000 หัวน็อตต่างๆ ด้านหน้าคานหน้าไม่เคยแกะเลยนะครับ พวกตัวชุดกระบอกน้ำปัดน้ำฝนยังใหม่อยู่เลยนะครับ รอย mark สีต่างๆ ก็อยู่ครบประมาณนี้นะฮะฝาหน้าฝาเดิมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ rate ผ่อนประมาณสัก 6,300 ใครหารถใช้อยู่นะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทก็ลองดู Suzuki Swift ไว้เป็นอีกทางเลือกก็ได้นะครับ หากว่ามีสรีระร่างกายที่ไม่ได้ใหญ่มาก ผมว่าขับขี่ดีนะ นั่งสบายด้วยนะครับ ลองมาทดลองนั่งก่อนได้นะครับ หากไม่มั่นใจเนาะหลังคาเขาเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยห้องโดยสารอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ก็ลองเข้ามาดูก่อนนะฮะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าน่าใช้สำหรับรถ Eco Car นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วย Suzuki Swift 1.2 รุ่น GL นะครับ 379,000 รถปี 22 ไมล์ 70,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 รายได้ 13,000 ฟรีดาวน์ได้นะครับ คนเดียวจบๆเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยใครปรึกษาเพิ่มเติมเบอร์ด้านล่างมาได้เลย 0816563625 โทรหรือไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูจบแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดนะ ผมมี Eco Car คันไหนน่าสนใจจะได้มารีวิวให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ